สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่หลังจากที่ผมบอกไปว่าจะมีอะไรดีๆ จะมีอะไรดู เห็นบ่พี่น้อง ว่าแต่เว้าปั๊บก็มาโลดนี่ เห็นบ่นี่ นี่ครับ โปรดติดตามว่าอะไร สวัสดีครับพี่ อย่าบอกนะว่าพระอาจารย์ป้า เพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> ผมกำลังเว้าจะมานั่นจอพี่น้อง ถอยมาแล้วเนี่ย โพดโพดบักม่วงบักแตง นาย จอเราอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย คืออย่างนี้เลยเนี่ย ทีมจอเราแบบนี้เลยเนี่ย โอ้ยอย่าว่า พี่น้อง เพื่องานนี้โดยเฉพาะพี่น้อง โอ้ย ผมก็เงือดแล้ว นี่ครับ บ่ได้ว่าตัดเบิดพี่น้อง สงสัยมาตกแต่กิ่งมันบังมันหยังเนาะ นี่ครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เงือดหลาย อ้าว เมื่อกี้กำลังเว้ากันอย่างอีก กำลังเว้ายกๆ มาแล้ว สุดยอดจริงๆ วัดสุริยาเย็นพุทรานี่ ของแท้ ของแท้ ผมนึกว่าเราเว้าเล่นพี่น้อง เราสิตัดจะดีไหม ป๊าด ก็นึกว่าเว้าเล่นนะ
ตัดต้นไม้กับปงได้เด้ แต่ว่าตัดใจจากของมันปงบ่ได้เด้
โอ้ย ไปไปไป ห้องน้ำไหลไป คุณพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย มือสั่น
จอขึ้นไปจังสี่มา ป๊าด ท่านเจ้าอาวาสเพิ่นทุ่มทุนอันนี้พี่น้อง ทุ่มแรงกายแรงใจเลยให้เฮ็ดเพื่องานนี่เพิ่นว่า <coughs> บอกเพิ่นว่าอัน มันจะบังจอได้พระอาจารย์มาสั่นแล้ววะ บังจริงเหรอ เวลาถ่ายรูปไม่สวยแล้ววะ เดี๋ยวผมจะจัดการให้มาสั่น นึกว่าเว้าเล่นพี่น้อง มาอีหลีมึงนะ ป๊าด เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย แต่งจริงพี่น้อง สาธุสาธุปู่ เจ้าที่เจ้าทาง ขอ <laughs> ต้นนี้บ่ต่ำกว่า 50 ปีแล้วนี่ 30-40 ปีแล้วนี่ ต้นจามจุรีบ่นี่ ฮะ นั่น กูว่าแล้ว ต้นหยังนี่ ต้นหยังนี่ ต้นหยัง ต้นหยังนี่
ต้นไม้
เออ ถูกต้อง ต้นไม้ งึดหลายพุ่น เดี๋ยววันนี้พี่น้อง FC นะครับ มาเจอหน้างานนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะแจกบัตรครับ มีแจกบัตรฟรีครับ 42 ใบ แล้วก็พี่บุญยฤทธิ์เหมาอีก 5 ใบ เป็นทั้งหมด 47 ใบ โพดโพบักม่วงบักแตง เขาว่ามื้อนั้นไปเล่นอยู่กุดลังกับตัดต้นไม้ถ่าเฮาครับ โดยเฉพาะ
คานออกเลยเนี่ย
คานแปลว่า คานแปลว่า
คานก็คล้ายๆกับเสีย
โอ้ เจ้าว่าแท้ นี่ครับพี่น้อง เป็นไปเที่ยวครับพี่น้อง กำลังเริ่มพี่น้อง จางออกมาจาง ไปกับฟ้าวย่างนี้ก็ไปน้องลิขสิทธิ์ <laughs> เทศบาลตำบลพุทรา ผ่าเราคือคมเหรอวะ <laughs> อีหยังนี่ต้นน้อยๆ มีฮอดหมาก เงียบหลายพี่น้องพุ่น ต้นมะฮุ่งน้อยๆ มีฮอดหมาก พอพันอย่างนี้พอดิ ต้นน้อยๆคือหมากดกนี่ ปลาคนเงือดไหลมา มีหมากเสือเงือด
ว่าสมกับต้นเนาะ
เออ
ต้นนี้น้อยน้อยเดียว
บ่ โอ้ยพี่น้องมึงเอาพี่น้องโอ้ย ของแท้ของแท้ครับ พี่น้อง ผู้ใดมาน่ะพี่น้องผู้ใดมานั่น ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง สงสัยปัญญาพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าพอไหมเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อวันนี้มาอย่าลืมมาให้กำลังใจกันที่วัดสุริยาเย็นตำบลพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเนาะนี่พี่น้องครับสุดยอดเลยพี่น้อง วันนี้บัตรหน้างาน120 บาทพี่น้องขายไปแล้ว2-3 พันใบเดี๋ยวเจอกันแน่นอนซอดแจ้งพี่น้องวันนี้ เป็นไงก็จะเรื่องหมายกำลังใจกันหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ กับทีมงานสาวน้อยและเพื่อนช่วยพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ